ใบเฟิร์น พัสกรเผยคำพูดจาตุรงค์ มกจ๊ก เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่เรียกว่าชีวิต complete สุดๆสำหรับสาวใบเฟิร์น พัสกรที่ชัดเจนมาโดยตลอดว่าเป็นอากาเซ่แฟนคลับวง GOT7 ศิลปินสุดฮอตจากเกาหลีใต้ โดยเธอนั้นมีเมนที่รักคือลีดเดอร์สุดฮอตอย่างหนุ่ม อิมแจมบอมหรือ JB นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้สาวใบเฟิร์นเคยทุ่มเทถึงขั้นบินไปกลับประเทศเกาหลีใต้ เพื่อไปดูคอนเสิร์ตของศิลปินที่ชอบมาแล้ว อีกทั้งเธอยังเคยพาครอบครัวไปอุดหนุนร้านอาหารของออมม่าหรือคุณแม่ของ JB ที่ประเทศเกาหลีใต้อีกด้วย เมื่อครั้งนักแสดงสาวใบเฟิร์น พัสกรบินไปเที่ยวประเทศเกาหลีใต้ เจ้าตัวก็จะแวะเวียนไปเยือนร้านอาหารของคุณแม่ศิลปินคนโปรด JB GOT7 เมื่อทริปเกาหลีใต้เมื่อไม่นานมานี้ใบเฟิร์นก็พาคุณพ่อจาตุรงค์ มกจ๊กและคุณแม่ไปชิมอาหารและถ่ายรูปคู่กับคุณพ่อคุณแม่ JB ที่ร้านอีกด้วย ทั้งยังได้นั่งคุยอย่างเป็นกันเอง ซึ่งครั้งนั้นคุณพ่อคุณแม่ของ JB สัญญาว่า ถ้าหากมาเที่ยวเมืองไทยจะมาเยือนร้านครัวคุณรง ร้านอาหารของคุณรงที่โพธารามราชบุรีบ้าง ล่าสุด JB บินมาจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกที่ Impact Exhibition Hall 5-6 เมืองทองธานี ด้านครอบครัวของ JB ก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยด้วย ทางคุณพ่อและคุณแม่ของ JB ก็เดินทางไปรับประทานอาหารที่ร้านครัวคุณลง ตามที่สัญญาให้ไว้ ทั้งยังมีของฝากติดไม้ติดมือมาให้ใบเฟิร์นด้วยงานนี้ลุงลงสั่งครอบครัวแม่ครัวปรุงอาหารรสเด็ดขึ้นชื่อของเมนูร้าน มาดูแลเต็มที่ ทั้งยังพาคุณพ่อคุณแม่ของ JB เที่ยวชมแลนด์มาร์คของครัวคุณลงอีกด้วย โดยใบเฟิร์นได้โพสต์คลิปวิดีโอเผยให้เห็นโมเมนต์ที่ลุงลงและคุณพ่อของตนกำลัง entertain สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับคุณพ่อคุณแม่ของ JB ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว